นิยายเสียงเรื่องสั้น นิยายรัก เรื่องเล่นชู้กับพี่เขย โดนวันเดียวสองมุก สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อว่าแอนค่ะ ปัจจุบันหนูเรียนอยู่ที่มหาลัยปีที่สองแล้วค่ะ ส่วนพ่อกับแม่ของหนูนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ฐานะทางบ้านของหนูจึงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แต่พ่อกับแม่ก็ยังสามารถที่จะส่งหนูเรียนได้ หนูรู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่มีพ่อกับแม่แบบนี้ และหนูตั้งใจไว้ว่า หลังจากที่หนูเรียนจบแล้วนั้น ก็จะทำงานเลี้ยงดูพ่อกับแม่ของหนูบ้าง หนูเองมีพี่สาวอยู่อีกหนึ่งคนค่ะ พี่สาวของหนูเธอมีชื่อว่าพี่แอร์ พี่แอร์เรียนจบแค่ม หก และเนื่องด้วยพี่แอร์หัวเรื่องการเรียนไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ก็เลยออกมาช่วยพ่อกับแม่ทำงาน แล้วหลังจากนั้นเพียงไม่นาน พี่แอร์ก็ได้แต่งงานกับพี่สัน ที่อยู่หมู่บ้านตรงข้ามกัน แล้วพี่แอร์ก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านของพี่สัน พี่สันเขามีอาชีพของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งพี่สันเองเขามีร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่กับบ้าน และพี่แอร์เองก็ไปเรียนเกี่ยวกับการเสริมสวย แล้วก็มาเปิดร้านอยู่คู่กับพี่สันค่ะ ทั้งคู่ดูเหมือนว่าชีวิตจะไปรุ่งอย่างมาก เพราะมีลูกค้ามาใช้บริการอย่างไม่ขาดสาย และเมื่อหนูปิดภาคเรียนอยู่ตอนนี้ พี่แอร์ก็เลยมาชวนหนูไปช่วยงานที่ร้านนะคะ ซึ่งหนูเองก็ตอบตกลงไปทันที เพราะไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ เพื่อเป็นภาระของพ่อและแม่ หนูก็เลยต้องไปอยู่กับพี่แอร์ช่วงที่ปิดภาคเรียน หนูนั้นได้ช่วยพี่แอร์ทำผมให้กับลูกค้าหลายคน แล้วก็รับเงินเอามาให้กับพี่แอร์ สุดยอดไปเลยนะคะพี่แอร์ พี่แอร์มีลูกค้าเพียบเลย หนูเห็นแบบนี้แล้ว หนูไม่อยากจะเรียนต่อแล้วค่ะ หนูอยากจะมาเปิดร้านแบบพี่แอร์บ้าง หนูว่ามันคงจะดีไม่น้อยเลยอะค่ะพี่ พี่แอร์ก็เลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วบอกว่า พี่ว่าแอนน่ะไปเรียนต่อละดีแล้ว อนาคตของแอนมันยังอีกยาวไกล เชื่อพี่เถอะนะ หนูก็เลยยิ้มแล้วก็พยักหน้าให้กับพี่สาวไป หลังจากนั้นพี่สันก็เดินมาหาพี่แอร์เช่นกัน นี่นี่แอร์ มีเงินให้พี่แลกบ้างไหม พี่จะเอาไปทอนให้กับลูกค้าหน่อยน่ะ พอดีว่าลูกค้าเขาจ่ายแบงค์พันมา พี่ไม่มีเงินทอนเลยอะ พี่แอร์ก็เลยบอกว่า เอ้า แล้วค่าซ่อมรถของลูกค้ามันกี่บาทเหรอคะพี่สัน เอาเงินมาสิ แล้วก็เอาเงินทอนไปให้ลูกค้าแทน เงินทั้งหมดหนูจะต้องเป็นคนเก็บอย่างเดียว เข้าใจเปล่า พี่สันจึงบอกว่า โถที่รัก ที่รักเก็บหัวใจของพี่เอาไว้อย่างเดียวก็พอแล้วจ้ะ ส่วนเรื่องเงินน่ะ เอาไว้ให้พี่เก็บบ้างก็ได้นะ ไม่ได้ อะไรที่เป็นของหนู หนูจะต้องเก็บเอาไว้ทั้งหมด หรือยังไง พี่สันจะเอาหัวใจไปให้ใครเก็บหรือยังไงฮะ พี่สันก็เลยยิ้มแห้งๆแล้วบอกว่า เปล่าจ้าเปล่าจ้า พี่ก็แค่หยอกล้อเล่นเฉยๆน่ะ อ่ะอ่ะ รับเงินไปสิ แล้วแอร์ก็เอาเงินทอนมาให้พี่ด้วยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวลูกค้าจะรอพี่นานน่ะ แล้วหลังจากนั้น พี่สันก็ส่งเงินให้กับพี่แอร์ พี่แอร์ก็เอาเงินทอนให้กับพี่สันเอาไปให้ลูกค้า นั่นแหละค่ะ หนูเห็นพี่สันกับพี่แอร์หยอกล้อกันแบบเนี้ย อยู่ทุกวันเสมอๆ จนหนูรู้สึกอิจฉาความรักของคนทั้งคู่เลยค่ะ หนูก็แอบหวังลึกๆภายในใจว่าสักวันหนึ่ง หนูอยากจะได้สามีที่เป็นแบบพี่สันบ้าง เพราะดูๆแล้วมันไม่เหงาดีค่ะ หลังจากนั้นหนูก็อยู่กับพี่สันกับพี่แอร์ตามปกติ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง พี่แอร์ป่วย เป็นไข้ขึ้นสูง จนต้องไปนอนพักที่โรงพยาบาล เมื่อหนูไปเฝ้าพี่แอร์นั้น พี่แอร์บอกว่า เดี๋ยวแอนกลับไปเฝ้าร้านเสริมสวยแทนพี่ทีสิ พี่อยู่คนเดียวได้ พี่ไม่อยากให้ร้านของพี่อ่ะปิดนานๆ เดี๋ยวมันจะเสียลูกค้าเอา หนูจึงบอกไปว่า แต่หนูเป็นห่วงพี่แอร์นะคะ ที่ร้านน่ะก็มีพี่สันอยู่ คอยดูแลอยู่แล้ว หนูว่าพี่แอร์ให้หนูอยู่เฝ้าพี่แอร์ดีกว่านะคะ อืม ไม่เป็นไรหรอกแอน ยังไงก็มีพยาบาลคอยดูแลพี่อยู่ตลอด และอีกอย่างนะ พี่สันเขาก็เสริมสวยให้กับลูกค้าได้ที่ไหนกันเล่า แอนนั่นแหละที่ต้องกลับไปเฝ้าร้าน หนูก็เลยเชื่อในคำของพี่แอร์บอก แล้วก็กลับมาอยู่ที่ร้านทันที หลังจากนั้นหนูก็ไปเปิดร้านเสริมสวยตามปกติ แล้วพี่สันก็เดินมาหาหนู แล้วก็บอกว่า อ่ะ นี่จ้ะน้องคนสวย พี่เอาเงินมาให้เก็บแล้วล่ะ รับไปสิ หนูก็เลยมองพี่สันแล้วบอกว่า อะไรกันคะพี่สัน หนูไม่ใช่พี่แอร์นะคะ พี่จะเอาเงินมาให้หนูเก็บทำไมเล่า หนูไม่เข้าใจ พี่สันก็เลยบอกว่า ไม่หรอก พี่ให้น้องคนสวยเก็บเอาไว้ล่ะ ดีแล้ว แอร์เขาสั่งเอาไว้นี่ รับรับไปเถอะ เวลาพี่สาวคนสวยกลับมาอยู่บ้าน น้องคนสวยก็เอาเงินที่พี่ให้เนี่ย ให้เขาเก็บเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะ หนูก็เลยรับเงินจากพี่สันมาแล้วบอกว่า ได้เลยค่ะพี่สัน เดี๋ยวหนูจะเก็บเอาไว้ให้ค่ะ แต่พี่สันคะ หนูมีชื่อว่าแอนค่ะ ไม่ต้องเรียกหนูว่าน้องคนสวยก็ได้นะคะ หนูฟังแล้วมันขนลุกยังไงก็ไม่รู้อะค่ะพี่ พี่สันหัวเราะชอบใจแล้วบอกว่า อ้ออ้อ พี่ขอเรียกแบบนี้ดีกว่านะ น้องคนสวย มันเหมาะดีน่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พี่กลับไปทำหน้าที่ของพี่ต่อละ เมื่อพี่สันพูดจบก็เดินออกไป หนูก็เลยมาทำงานของหนูต่อ หลังจากนั้นเมื่อถึงตอนสี่โมงเย็น พี่สันตะโกนออกมาด้วยความดีใจ ชัยโย งวดนี้โดนเต็มๆ สะใจจริงเว้ย ตามมาหลายงวดแล้วด้วย โดนสักที หนูก็เลยรีบวิ่งไปที่พี่สันด้วยความตกใจ แล้วถามว่า อะไรกันคะพี่สัน หนูละตกใจเลยค่ะ ใครโดนอะไรเหรอคะพี่ พี่สันหันมาบอกว่า ก็พี่น่ะ ถูกหวยนะสิน้องคนสวย เนี่ย พี่เล่นไปเยอะเลย ฮ่าฮ่า สะใจจังเว้ย งั้นเดี๋ยวเย็นเนี้ยมันต้องมีฉลองกันหน่อย หนูก็เลยบอกว่า อ๋อค่ะ หนูก็คิดว่าเรื่องอะไรกัน งั้นหนูยินดีด้วยนะคะพี่ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูไปทำกับข้าว เอาไว้ให้พี่ๆก่อนนะคะ พี่สันจึงบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้องน้องคนสวย พี่บอกแล้วไงว่าพี่จะฉลอง เดี๋ยวน้องคนสวยอยู่บ้านเฉยๆนะ แล้วพี่อ่ะจะไปที่ตลาดก่อน พี่จะไปซื้อของมากินน่ะ กับน้องคนสวยด้วยน่ะ พี่สันก็เลยรีบไปตลาดในทันที หลังจากที่ได้ของกินและเครื่องดื่มมา พี่สันก็เอากลับมาที่บ้าน แล้วก็บอกว่า มามาน้องคนสวย เรามากินกันเถอะ มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย และพรุ่งนี้เวลาที่น้องคนสวยไปเยี่ยมพี่สาว ก็อย่าลืมซื้อของฝากไปด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะเอาเงินทั้งหมดที่ถูกหวย ให้น้องคนสวยเก็บด้วย หนูจึงพยักหน้าแล้วก็มานั่งกินกับพี่สัน พี่สันบอกว่า กินของกินอ่ะไม่พอนะน้องคนสวย น้องคนสวยต้องมาดื่มกับพี่ด้วยสิ ถึงจะสนุกกันน่ะ อ๋อ ได้ค่ะพี่ แต่ว่าหนูดื่มไม่เป็นนะคะ เชิญพี่สันดื่มคนเดียวเลย พี่สันจึงบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกน้องคนสวย ดื่มแค่นิดๆหน่อยๆเอง มามา มาดื่มกับพี่กัน ว่าแล้วพี่สันก็เอาแก้วของหนูไป หลังจากนั้นก็เทลงมาใส่แก้วให้หนูได้ดื่ม เมื่อหนูดื่มไปสักพัก อารมณ์ของหนูก็เปลี่ยน หนูกลายเป็นคนตลกมากขึ้น และเวลาที่พี่สันเล่นมุกมาทีไร หนูชอบฮาอย่างไม่เว้นระยะ แล้วหลังจากนั้นเพียงไม่นานพี่สันก็มองหน้าของหนู แล้วก็บอกว่า นี่น้องคนสวย เชื่อไหม ว่าน้องคนสวยสวยเหมือนนางฟ้าเลยอะ พี่มองทีไรมันชื่นใจสุดๆเลย หนูยิ้มแบบเขินๆค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่สัน นี่ถ้าพี่ไม่ติดว่าเป็นพี่เขยของหนูนะคะ หนูอาจจะตกหลุมรักพี่ไปแล้วก็ได้นะคะ คนอะไรมุกเยอะจริงๆเลยอะ พี่สันจึงบอกว่า ถึงมุกของพี่จะเยอะแค่ไหนนะ แต่ท่าทางของพี่นั้นมีเยอะกว่านา น้องคนสวยอยากจะลองไหมล่ะ รับรองเลยว่าน้องคนสวยจะต้องติดใจแน่นอน หนูก็เลยตอบไปว่า อย่าเลยค่ะพี่สัน เดี๋ยวพี่สันจะลืมหนูไม่ลงเช่นกันนะคะ หนูก็ไม่ใช่กิ่งไม้นะคะพี่ ที่จะยอมให้พี่ทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ พี่สันจึงบอกว่า หันแน่ น้องคนสวยนี่มีมุกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เบาเหมือนกันนะเราน่ะ หนูก็เลยหัวเราะ ใครว่าหนูมุกล่ะคะพี่สัน หนูพูดเรื่องจริงสิคะ ถ้าพี่ไม่เชื่อก็ลองเข้ามาดูสิคะ ว่าแล้วพี่สันก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาหาหนูในทันที แล้วเราสองคนก็เล่นบทเพลงแห่งรักไปด้วยกันอย่างสนุกสนาน จนหนูก็ลืมไปเลยว่าพี่สันนั้นเป็นพี่เขยของหนู เราใช้เวลาเล่นด้วยกันอยู่นานจนกว่าจะจบ หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันไปนอน จนพอรุ่งเช้าหนูก็ไปเยี่ยมพี่แอร์ตามปกติ ก็พบว่าพี่แอร์หายดีแล้วนะคะ หมอก็เลยให้กลับบ้านได้ หนูก็เลยต้องพาพี่แอร์กลับมาบ้าน หลังจากนั้นหนูกับพี่สันก็ได้แต่มองหน้ากัน ไม่มีโอกาสที่จะทำกัน แต่ต่างคนต่างก็ยิ้มให้กัน โดยที่ไม่ได้พูดเรื่องนั้นออกมา แล้วก็เก็บมันเอาไว้ในใจ ให้มันเป็นความลับระหว่างพี่เขย และน้องเมียตลอดไป